เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ ARK Omega นะครับ ก่อนอื่นวันนี้เลยนะครับ ทุกคนก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าช่องเราเนี่ยยอดวิวมันก็น้อยลงครับ ส่วนหนึ่งเลยก็มาจากผมนี่แหละที่มันเป็นคนที่หมดไฟครับแล้วมันก็เป็นคนที่เก่าแล้ว ก็ยากที่จะแบบดึงดูดวัยรุ่นยุคใหม่ๆก็เอาเป็นว่าใครที่เคยดูกันมาอยู่นะครับ วันนี้ก็ขอกำลังใจแล้วกันคนละ1ไลค์นะครับนะก็ถือว่าช่วยๆกันครับผมสร้างกำลังใจ วันนี้ขออนุญาตที่จะต่อเติมนะครับตกแต่งตรงนี้ให้มันดูดีขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่ามันเล็กมากนะครับไดโนเสาร์เราเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอยู่กันแน่นแทบจะไม่มีที่ยืนกันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีพวกแบบอุปกรณ์ที่จะตกแต่งบ้านมากมายนะก็จะมีพวกสวนเกี่ยวกับสวนหญ้านะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำเดี๋ยวผมเตรียมสระว่ายน้ำก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปฟาร์มด้วย เอาแองเคโลตัวนี้ไปได้ปะแองเคโลตัวนี้ก็ใช้วุธอะไรบนตัวได้ แต่ว่าไอ้ท่าของมันเนี่ยผมยังงงอยู่ว่ามันทำอะไรได้กันแน่ เดี๋ยวลองดูใหม่ดิอ่ะลงจอดแล้วก็ลองกด X ดู มันเป็นแสงเพื่ออะไรวะ ไม่เข้าใจวะ งงกับมันจริง นี่หวดก่อนเกะกะกันนัก essence ได้คูณ5เลยเหรอ หุ้ยตัวนี้ alpha essence แล้ววะ เฮ้ยทำไมไฟมันติดอย่างนั้นวะเนี่ย ฟาร์มดูดิ ยังคงฟาร์มหินฟาร์มอะไรได้ปกตินะครับ เพิ่มพลังมาก็คือ เฮ้ย มันชุบชีวิตเหรอ เดี๋ยวนะทุกคน อ๋อ เฮ้ย ไอพันฟีนิกซ์นี่ ถ้ามันตายไปแล้วมันมีไฟขึ้น มันฟื้นได้เว้ย เฮ้ย แจ๋วว่ะ อีกทีดิ ปั๊บ นี่ เดี๋ยวลองออกมาก่อน ดูนี่มันฟื้นอีกทีหนึ่งเปล่า โคตรเท่ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่น่าเอาเลยเนี่ย เฮ้ย คือชีพได้จริงว่ะ โอ้โห แจ๋วจัดเลย พันนี้ชอบเลยครับ speed ไปก่อน โอ้ speed 800 ไปเลยครับ ไม่สนครับ เน้นแรง ลงก่อน ไข่อะไรอีกวะเนี่ย ไข่ตัวนี้เป็นของไทเซราท็อปเหรอ อ๋อ เป็นไข่ไทปกติ แล้วที่มากันตรงนี้อะไรกันบ้างเนี่ย Prime Meteor ต้องใช้ Prime คอเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เดียว ไม่ทัน กูไวกว่าเว้ย ฮ่าฮ่าขึ้นมาแล้วครับ พันอะไรวะเนี่ย โอ้ยเป็น self-destruction ตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าถ้ามันระเบิดตัวเองนี่โคตรแรงแน่นอน ขึ้นมาทางนี้ก่อน เราจะไปเก็บของฟาร์มครับ จะฟาร์มอะไรด้วยนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห อุ้ย ไวเกินว่ะ พอเพิ่มแล้วแม่งไวสุดๆเลย ฟาร์มนิดนึงใช้บนตัวได้อยู่ เปลี่ยนเป็นขวาน หมดขวาน สับสับสับยากอย่างวะเนี่ย ลงสับเองดีกว่า โห ลำบากเหลือเกิน นี่ เอาแม่งให้หมดเลย ตรงนี้ มีไฟเบอร์อย่างเดียวที่แบบว่าเหลือๆนะครับ นอกนั้นเราก็ต้องมาฟาร์ม เดี๋ยวจะหาพวก resource ไปเยอะๆเลย จะได้ไม่ต้องฟาร์มบ่อย เฮ้ยซูเปอร์โนวาเดี๋ยวนะ ตัวนี้น่าสนใจว่ะ เสียดายแบบมันในนี่น้อยไปนิดนึงเลเวลครับแต่ตอนนี้ตัวด้านหน้านี้ต้องเอา1ตัวครับ เลือดอยู่ที่อุ้ยจะสลบได้หรือเปล่ากลัวจะตายนะเนี่ย เพราะว่าเลือดน้อยมากโอเคเดี๋ยวลองดูครับชาร์จเบาๆยิงเรียบร้อย เมื่อกี้มีเศษออกมาครับเป็นระเบิดเลย ไอพิษนี่โดนไม่ได้ครับของผีเสื้อเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก รีซอร์คิปเบิลเราหมดไม่เป็นไร เรายิงให้หลับไว้ก่อนเดี๋ยวเราใส่เบอร์รี่ไว้ก่อนครับเวลาลืมจะได้ tag ได้ โอเคใส่เอาไว้ข้างหน้านี้ Ultimate Lightning ยังก่อนเขาบอกว่าตัวไฮบริดนะครับตัวแปลกๆที่ต้องเก็บเอาไว้เลยอย่าพยายามฆ่าเพราะว่าหายากนะครับผมนานๆมาทีตัวนี้เป็น wind ธาตุ wind เราไม่เอา สายพันธุ์ unique give essence when kill ตัวนี้ให้ essence เดี๋ยวจะอุ้ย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 ทำไมไวอย่างเนี้ย เดี๋ยวก่อนยิงหลับไว้ก่อน ใช้เป็นอัลฟาไอเทลิว คืออยู่ดีมันก็บวกแล้ว speed มันไวขนาดนี้วะเนี่ย โชคดีมันทำอะไรผมไม่ได้ครับเมื่อกี้น่าจะติดดอนหรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาผลิต kibble ก่อนที่เป็น kibble แบบรีซอร์ครับผมรีซอร์น่าจะเป็นตัวนี้ รีซอร์นี่วันนี้เราจะเอาไปเยอะหน่อย เอาไป3ลูกโอเคเรียบร้อย กลับไปที่เดิม โดยร้าน location โอเคมาแล้ว ได้แน่ทีนี้รีซอร์จัดป้ายหนึ่ง ได้ไหม ขึ้น taming ครับแต่ว่ายังไม่กินอาจจะกินนานนิดนึงตัวนี้ ระหว่างรอก็ไม่เสียเวลาอยู่แล้วครับผมก็จะทำการไปหาตัวต่อไป ตัวนี้ไม่ฮิวเลยวะเนี่ยของหมดเหรออ๋อเบอร์รี่หมดเดี๋ยว ว่าแล้วไม่ยอมฮิวที สีม่วงไปก่อน ให้เริ่มฮิวหน่อย แล้วก็สีเงิน จะได้ไม่เปลืองสีม่วง จับไปเลยลูกพี่ ไม่น่าอัด speed ไปเยอะเลยโอ้โหเวลาอยู่บนฟ้านี่คือแบบไวมากนะครับแต่ว่าอยู่ที่พื้นน่าจะพอดีประมาณเนี้ยเฮ้ยเดินดิโอ้โหช้าจัดอ๋อแต่ถ้ามันช้านี่ เรากดให้มันบินครับมันก็ จะทำการหยุด การแอนิเมชันของมันได้เลยเว้ย เอาละไปเก็บของให้หมด ต้นไม้ตรงนี้ขอเป็นแทสละกันนะ เอาแทสมาบ้าง แทสเก็บ ฟินด้วยอะเก็บให้หมดเก็บให้หมด ตีทีเดียวแหลกยับเฮ้ยข้างหน้าน้ำผึ้งว่ะเอาดีกว่ามั้ง รังน้ำผึ้งยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย เอาเลยแล้วกัน เก็บนะโอเคเรียบร้อยครับผม เฮ้ยออกไปออกไปออกไป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้อยู่ เฮ้ยเหมือนไม่ค่อยเสียเลือดเลยว่ะ มันกันได้เหรอชุดนี้กันยังไงวะปกติมันเลือดมันจะลงเรื่อยๆนะแล้วก็ลงเยอะมาก แต่นี้แทบจะไม่ลงเลยว่ะแจ๋วดี กันผึ้งกันอะไรได้ดีมากแล้วก็มีหนึ่งอย่างนะครับที่มีคนแนะนำมาคือ Creature Finder Deluxe ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำการลงไว้หลาย part แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ดูว่าวิธีเปิดยังไงมันจะกด shift นะครับแล้วก็ F8 มันก็มีการบอกนะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างเราก็จะสามารถหาได้ครับอาจจะเลือกเลเวลอะไรได้แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่เห็นชื่อของตัว mod เลยแม้แต่ตัวเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ตั้ง Hibernation หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันต้องมีการปรับ Hibernation ด้วยครับอันนี้เฮ้ยเจอ Spino อ๋อเดี๋ยว Spino พวกนี้เป็น Spino ที่เราจัดศึกก็ว่าแล้วไม่ได้เจอ Spino มานานเลยคิดว่ามันจะมีที่ไหนได้ไม่ใช่ครับ ข้างหน้า golem ตัวนี้ knock out ด้วย Metal Arrow อีกแล้วว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไหว อุ้ยเฮ้ยหนอน มาไงก่อน หนอนนี่คือเป็นหนอน minion เหรอไม่ใช่ดินี่มัน Araneo เนี่ย ไอพวก minion นี่ต้องระวังอ๋อหนอนก็ใช่ หนอนก็เป็น minion เหมือนกันครับเป็นสมุนของไอพวก summoner มาทางนี้ก่อนคอยาวอะไรวะเนี่ย คอยาวเหล็กครับเป็นเหล็ก meta ด้วยค่อยว่ากัน T-Rex อะ T-Rex self-destruction แม่งไอพวกที่ใช้ Kibble Unstable นี่ส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวโหดๆทั้งนั้นเลยระเบิดตัวเองได้อันตรายครับไม่เอา แล้วก็ root อุ้ย root Parasaur เอาละ ถ้าฆ่ามันเราจะได้ของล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 ง โอเคเรียบร้อยจัดมาโอเคไปกัน ของดีแน่นอนตัวนี้โอ้โหตัวสวยอลามชามแล้วนี่แน่ โอ้อึดเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย นี่ไงนี่มีของมาเต็มเลยเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันนักหนาวเนี่ยโหอย่างนัวอุ้ยระวังระวัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยค้างคาวเลยตึงๆมาเต็มเลยวะเนี่ย เมื่อกี้ดีดของมาเยอะเลย ดูดิมี Prime Crystal มีเอ้ย Rampage อะไรเนี่ย Send you into Rampage อ๋อทำให้เข้าสู่โหมดบ้าคลั่งครับเพื่อเพิ่ม damage แล้วก็พลัง Siren Potion Make nearby enemy go passive อ๋อโอเคทำให้ศัตรูแถวๆรอบข้างนะไม่สนใจเรา โอ้มี potion แถมมาด้วย Stone Skin เฮ้ยป้องกันไอ้นี่ว่ะป้องกัน damage แล้วก็ Knockout Arrow โอ้โห จริงๆหารู้จ่ายพวกนี้ก็ได้นี่หว่าโอเคเลยเนี่ยส่วนไอ้ตัวนี้ของใหม่แต่ดูเหมือนว่าของเก่าจะเป็นระดับ สีฟ้าซึ่งน่าจะดีกว่าเดิมครับ โอเค Piper Boot อันนี้ Avalanche Cap โอเคมันน่าจะมีผลเกี่ยวกับของที่เราสวมใส่อะไรประมาณนี้แหละ ทีนี้ตัวที่เราจับได้ยังวะเนี่ย กลับมาดูก่อน ได้แล้วนี่หว่าโอเคอุ้ยผีเสื้อยักษ์ผีเสื้อยักษ์มา เป็นระดับอัลฟาว่ะไม่ได้ข้างหลังนี่อะไรเนี่ยเป็น metal เรามีแล้ว โอเคเราเอาผีเสื้อกลับบ้านก่อนครับ เสียดายที่ขี่เรา มีแค่อันเดียว ตัวนี้ก็จะเอามาช่วยผลิตในส่วนของ obsidian เอ้ยโอ้โหเลย กูไม่น่าไปเพิ่ม speed มันเยอะเลย เอาละจอดจอดจอดโอเคถึงแล้วแน่นสุดเลยตอนนี้ เอาที่ขี่ไลแมนเทียมาก่อนอ๋อมัน craft ที่ตัวได้นึกว่า craft ใน smithy ไม่ได้เล่นนานก็ลืมนี่มันอยู่นี่นะครับเราก็ต้องใส่ที่ขี่เพื่อที่ผมจะได้ย้ายมันได้ง่าย ไม่งั้นเดี๋ยวย้ายลำบาก เดี๋ยว speed ไม่ต้องเพิ่มเยอะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นปัญหา ก็เบอร์รี่ก็ต้องมี โอ้เบอร์รี่เหลือแต่เบอร์รี่ขาวอ่ะมึงแดกได้ปะเนี่ย ตอนนี้ผลิต obsidian มาพอสมควรแล้วอ่ะหลบก่อนหลบก่อน ย้ายมาย้ายมาย้ายมา เฮ้ยโอ้โหทำไมมันลงจอดกันยากเหลือเกิน โอเคได้แล้วครับ ตอนนี้ก็จะมี foundation ของโอโซที่เราอาจจะต้องผลิตเพิ่มเติมเพราะว่าโต๊ะเรามันช่างเล็กเหลือเกินครับก็ใส่เข้าไปเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเราขยายเลย นี่พื้นที่ได้34อันแล้วก็ของเก่ามีอีกนิดหน่อย เราวางขยายเลยตรงนี้ไม่พอจะอยู่แล้วไดโนเสาร์เราก็เยอะมาก ขยายออกมายาวๆหน่อย ต้องใช้น่าจะโอ้โหน่าจะเป็นร้อยๆอ่ะ เสียดายจระเข้บูดเราตุยไปแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีจระเข้ตัวนั้นก็ไม่มีตัวทำไม้โดโด้โอ้โหอาหารเยอะมากขอแบ่ง มาให้ผีเสื้อบ้างนะครับผีเสื้อกูแทบไม่มีจะกินแล้ว ข้างหลังนี้ตัวดำทมิฬเลยมองแทบไม่เห็นอ่ะจัดไปเพื่อน กินเบอร์รี่ไปก่อน เรียบร้อยแล้วก็ตรงไหนเป็นสระน้ำดีวะเนี่ยสระน้ำน่าอยู่ช่วงนี้ว่ะอ่ะ สร้างกันเลยแล้วกันครับ ไม่รู้สร้างยังไงแล้วว่างมันอยู่หน้าตาเป็นยังไงวะไม่ได้ทำนานอ๋อหน้าตาเหมือนเดิม นี่เลยลงสระ <laughs> สระน้ำนะครับกลางอากาศ อันนี้ต่อเนื่องไหมต่อเนื่องปะโอเคได้อยู่ บางทีดูยากนิดนึงครับ นี่แต่ว่ายไม่ได้ครับเป็นสระที่เอาไว้ประดับให้ดูสวยงามเฉยๆนะลงไป นี่ไฮโซเว้ย น่าจะเป็นบ้านที่น่าจะดูไฮโซที่สุดแล้วมีสระว่ายน้ำกลางเวหาด้วย หมดแล้วครับตอนนี้ เหลืออีกอันหนึ่งใช้อีกอันหนึ่งคือพอเลยแจ๋วไฟเบอร์เติมเข้าไปอีก แล้วก็มาที่ structure เอามาอีกหนึ่งแล้วก็มีไอ้นี้บ้านโนม วางได้ปะเนี่ยนะครับแล้วก็ มีเป็นเหมือนศาลานั่งพักใจเตรียมมาเตรียมมา สระน้ำให้เสร็จก่อน ลงไปเรียบร้อยครับ ทีนี้ foundation ได้ยัง วันนี้ผมก็มาสร้างด้วยนะครับใครอย่าเพิ่งเบื่อการสร้างนะเพราะเราไม่ค่อยได้สร้างเราสร้างน้อยมากครับผม ได้52เดี๋ยวเราก็จะประดับด้วยพวกสวนต้นไม้อะไรต่างๆนานาครับ ให้มันดูน่าอยู่เดี๋ยวขยายไปทางด้านนี้ก่อนทางฝั่งนู้นผมจะได้เอาไดโนเสาร์มันจอดเอาไว้ ลงไปลงไป ลงไปเรื่อยๆให้เสร็จ น่าจะเพียงพอ จัดยาวเลยทีนี้12อันถึงนู่นเลย ให้มันได้เป็นล็อกๆไปก่อน พอดีเลยโอเคเอาเท่านี้ก่อน ทางฝั่งไดโนเสาร์อยู่นี้แคบมาก ของมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยสงสัยว่า ผมอาจจะต้องเติมไม้เข้าไปในนู้นเยอะๆเลยไม้ในนี้มีอยู่นิดนึงทีนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์ครับมีจุดนั่งเล่นเป็นโต๊ะไม้ธรรมดา มีรั้วกันตก decorative ต้นไม้ประดับครับตอนนี้ แล้วก็หุ่นไล่กาคงไม่ต้องเอา ต้นไม้ประดับนี่จะใช้เป็นไม้กับไฟเบอร์ แล้วนี่ใช้อะไรอ่ะ อันนี้ต้นบอนไซ ต้นบอนไซใช้หินเยอะมาก หินมีอยู่ 5,000 นะเติมไป แล้วก็มีหอยทาก หอยทากเอามาประดับได้ บอนไซก็ต้องเอามาเยอะๆหน่อย ตอนนี้เรามีอยู่ 3 ต้น fountain น้ำพุครับ น้ำพุนี่มีเล็กกลางใหญ่นี่ว่า มีแบบแฟนซี แฟนซีนี่เป็นยังไงวะ 500 เอาแฟนซีมาลองดิ แล้วก็มีตัวนี้ decorative ตัวนี้ที่ว่าเป็นเหมือนกับน้ำพุที่เป็นหัวสัตว์อะ เอาไม้หมด แสงไฟก็ต้องควรจะมีใช้เป็นเหล็กครับผม เหล็กก็ต้องมาเอาในนี้ เตาหลอม เตาหลอมมีโอ้โห 2,000 เดินไหวปะเนี่ย อุ้ยเดินไม่ไหวว่ะ ทำไงดี กูต้องโยนไปใส่สวิตตี้ก่อนว่ะทุกคน หนักมาก อ่ะ โยนไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยขนเอา หรือว่าเราแบ่งดีวะ เราแบ่งเผื่อจะเดินได้ เดินได้ปะโอเค มันต้องแบ่งออก ไม่งั้นไม่ต้องเดินกัน เพราะเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ทีนี้มาที่ไฟเลย ไฟตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นไฟทางแล้วก็ไฟแขวนนะครับ แล้วก็มีนี่อันนี้ก็ตกแต่งเป็นวันคริสต์มาสได้เนี่ย เอามาหลากสีสันไปเลยครับผม วันนี้ก็แต่งจัดเต็ม นี่ไฟหลากสี อันนี้ไฟห้อยใช่ไหม chandelier chandelier ใหญ่เลย แล้วก็ตัวนี้ hanging light เอามาลองดูก่อน วันนี้เราจัดหลายธีม มาตกแต่งบ้านรับวันคริสต์มาสกัน เอาตรงนี้ก่อนละกันครับ ตรงนี้ก็จะมีอะไรดีวะ ต้นไม้ อันนี้บอนไซ เฮ้ย บอนไซวางด้านนี้ก่อนดูก่อน ลองดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง เฮ้ย สวยดีด้วยว่ะ จริงๆ พวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ในบ้านครับ เก็บบอนไซมาก่อน ประดับไฟก่อนดีกว่า ไฟเล็กนะครับ วางที่บริเวณสระว่ายน้ำมีแสงไหม มีแสง แต่เดี๋ยวเราต้องลองดูตอนคืนอีกทีนึงว่า ไฟพวกนี้พอดูตอนคืนนะครับ จะเป็นไงบ้าง เราจะติดเป็นช่วงของรอยต่อของไม้นะครับ ให้มันสลับสีไปเรื่อยๆเพื่อความสวยงาม ให้สีมันไม่ซ้ำกัน แล้วก็เป็นสีอันนี้ออกเขียวๆหน่อย ลงไป เอาไปทั่วสระเลย ไม่รู้พอหรือเปล่า น่าจะไม่พอเนี่ย งั้นเอาแค่ซ้ายขวาแล้วกัน ถ้าเอาตรงนี้น่าจะยาวเกินผมว่านะครับ แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่งกลางคืนสวยแน่นอน ส่วนไออีกด้านหนึ่งเราจะเอาเป็นทางยาวดีกว่า มันมีเสาไฟที่มันเป็นต้นๆนะครับ ทางยาวๆอันหนึ่งนี่แบบนี้ ไล่เฉด นี่ไงไม่พอแล้วว่ะ อาจจะต้องไปเอาสีขาวมาเพิ่มอีกสักดวงหนึ่ง โอเคเพิ่มสีขาว ของน่าจะยังมีสบายมากจัดไปสีขาว1อัน ส่วนไอ้พวกนี้น่าจะเป็นไฟที่ห้อยตาม ผนังแล้วก็เอาไฟต้นนี้จะเป็นไฟต้นใหญ่นะครับเอามาด้วย ใช้ยามค่ำคืน ไปวางมุมนู้นก่อนดีกว่ามั้งไอ้ไฟตรงนี้ เอานี้ออกไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ไปติดด้านนี้ นี่เลย เรียบร้อยครับผม ทีนี้ลองอันนี้ก่อน อันนี้เป็นไฟเหมือนกับไฟเทศกาลนะครับ อ๋อมันเป็นล็อก2ล็อกของไอ้นี่พอดีเลยโอโซ งั้นก็น่าจะสวยพอดีนี่ลงไปแบบนี้ครับน่าจะได้ วันนี้เราก็แต่งบ้านกัน นี่ พอดีเลยเว้ย โอเคเรียบร้อยนี่เปิดไฟยัง ไม่แน่ใจว่าไฟมันติดหรือยังครับผม pick up มันมี pick up อย่างเดียวมันน่าจะติดอยู่แล้วแต่เราอาจจะต้องดูกลางคืน แปะเอาไว้ก่อน ทีนี้มีไอ้ตัวนี้อ๋อไอ้ตัวนี้เป็นโคมไฟญี่ปุ่นนะครับผมไอ้ตัวนั้นไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเอาอันนี้ลงก่อนน้ำพุครับ เดี๋ยวมันลงไงวะเนี่ย เฮ้ยทำไมตัวนี้ลงไม่ได้วะ อันนี้น่าจะต้องติดกำแพงนะเนี่ยที่เราเอามา อ๋อเป็นกำแพงหมดเลยเหรอ งั้นไม่ได้หมดเลยถ้างั้น ต้องเอาเป็นน้ำพุก่อนโหน้ำพุโคตรใหญ่ เดี๋ยว คือพื้นที่มันต้องเยอะมากๆไม่งั้นมันลงไม่ได้ว่ะ มันใช้ใหญ่สุดๆเลย เดี๋ยวลองดูไอ้ตัว foundation มีเหลือบ้างวะเนี่ยมันหมดเกลี้ยงแล้วว่ะ อ่ะเอาเติมเข้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว craft ทิ้งเอาไว้เลย ค่อยว่ากันแล้วกันอันไหนวางไม่ได้ก็ว่าทีหลังเราเดินทางกันเลยเดี๋ยวพาไอ้ตัว obsidian นี้ไปดีกว่า ได้ obsidian มา300แล้วนะครับ speed เพิ่มด้วย155มันยังปล่อยพิษได้อยู่ปะเนี่ยเฮ้ย มันขี้ออกมามัน obsidian เลยผมชอบ mod นี้ว่ะมันทำเท่ดีไม่เหมือนที่เราเคยเล่นมาก่อนตอนนี้ผมเจอตัวน่าสนใจครับก็จะมี Singularity Featherlight แล้วก็ Supernova Parasaur ครับไม่รู้จะเลือกอะไรดี เอาตัวบินก่อนดีกว่ามั้งนะตัวนี้ก็น่าจะ ทำการขี่ได้เลยคิดว่านะครับผม เฮ้ยยิงไม่โดน อีกทีนึงเอ้า เดี๋ยว ต้องง้างสุดเหรอ พอง้างไม่สุดแล้วเหมือนกับลูกมันไปไม่เต็มระบบครับ Cosmic Kibble เรามีอยู่1อันผมอยากจะเอามันไปไว้ที่บ้านเรียบร้อยครับได้แล้ว ก็คือถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยในเรื่องของไข่เราไปใส่ตู้นะครับจะโอเคมากมีพลังอะไรวะเนี่ย อ๋อเปิดไอ้นี่ครับเปิดมิตินะครับผม น่าจะเป็น damage แบบดูดเลือดของตัวที่อยู่ใน barrier ผมว่านะ พวก Cosmic นี่โหดจริง เดี๋ยวแป๊บนึงส่งไอ้นี่กลับบ้านไปก่อนผีเสื้อ เอาละกลับไปที่หอคอยส่วนเราไปกันต่อ ลองดู damage ก่อน damage 1,000 ครับเอ้ยแทะมาได้เลยเหรอ ตีครั้งเดียวแทะมาได้เลยเดี๋ยวตอนนี้ เติมเลือดไปก่อน แล้วก็มี charge capacity แล้วก็ตัวนี้ไอเลนนี่น่าจะเป็น damage ลองดูตอนนี้ 1,800 เฮ้ยเดี๋ยวดูดเฮ้ยมันดูดขึ้นไปเลย <laughs> มันดูดออกนอกไปเลยครับเปิดมิติดูดออกไปครับผมไอเต่าติดแต่บางตัวหลุดออกไปเลยครับหูแล้วทำ damage เรื่อยๆด้วย โอ้ยตัวนี้ดีดีกว่าไอพลัง meteor เยอะ อีกทีแล้วกันได้ปะไม่ได้ครับ cooldown นานนี่แน่หวดโหเป็นแสนแล้ววะ โหแล้ว damage แรงด้วยโกงสุดๆเลยว่ะอันนี้ สุดยอด เฮ้ยข้างหลังไข่ เดี๋ยวเก็บไข่ก่อนเก็บมาไข่ elemental ไข่ elemental ค่อนข้างเยอะว่ะอันนั้นขี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ละตัวของ Cosmic นี่โอ้โหมีท่าไม่เหมือนกันสักตัว ตอนนี้เราต้องการตัวที่จะให้ไม้นะครับพัน wood พัน wood มีบ้างไหมแถวนี้เดี๋ยวหาดูก่อนลองดูด้านหน้านี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเก็บซากอันนี้น่าจะได้โพลิเมอร์ตัวดำๆพาราซอนะผมว่าน่าจะเป็น สายพันธุ์ obsidian ปะ obsidian จริงด้วยแล้วก็มีไข่นะไข่2ฟองเลยเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่หวด3ดีปะเนี่ยไข่เนี้ย เก็บมาก่อนเฮ้ย beta summoner อย่างนี้ก็กระโดดไปอัลฟาได้ปะล่ะ ไม่แน่ใจว่ะน่าจะใช่ทุกคนตรงนี้มันระเบิดอะไรกันนักหนาวเนี่ยดูดขึ้นมิติไปเลย หายไปเลยครับตอนนี้นี่อย่ามาเก๋ากูนั่นเห็นเปล่า <laughs> ตัวเล็กตัวน้อยแม่ง เละเลยนี่ เก็บโซก่อนวันนี้ก็มีศึกมันๆเหมือนเดิมครับ ผมว่าถ้ามีตัวที่มีท่าเท่ๆผมจะจัดศึกนะครับผมเพื่อความมันแล้วก็สะใจ เอาละเติม damage เข้าไปโหดๆเลยเน้น damage ล้วนๆเลยเว้ยตัวนี้เว้ย Prime Vampire โหโหดจังวะไอเต่า เต่าโหดเต่าโหดกูโหดกว่านี่หวดให้หมดหวดให้หมด <laughs> ถือว่าฟาร์ม essence นะครับผม เดี๋ยวรอหย่อมเยอะๆแล้วแม่งกูดูดขึ้นมิติไปหมดเลยกูฉลามใหญ่ยังวะเนี่ย ฉลาม companion น่าจะเรียกแก๊งได้ครับอันนี้ ข้างหน้า Spectron แล้วก็มีคอยาวลองดูดคอยาวดิเปิดมิติครับ หายแล้วครับ <laughs> กูไม่เห็นเลยว่ามันดูดหรือมันตายหรือไงคือมันหายไปเลยว่ะ เรียบร้อยครับตัวเล็กตัวน้อยได้หมดตัวใหญ่ก็ได้ ข้างบนนี้ดีกว่ามั้ง ข้างล่างไม่มีใครเอาเราอยู่แล้วตึงเกิน แต่ว่าเลือดมันขึ้นน้อยไปนิดนึง ตรงนี้มีน้ำผึ้งอีกชุดหนึ่งเฮ้ยมีแมกมาซอด้วยว่ะ แมกมาซอนี่ต้องใช้ระดับ Metal Arrow ไว้ก่อนพวกนี้ กูดูดออกมิติไปเลยดีกว่ามั้ง วุ่นวายกันนักนี่มี Wood Aloe ครับแต่ไม่สนดูดออกไปเลย ดูดออกไปดูดออกไป โอ้โหของกระจุยกระจาย ทำไมของในตัวผมก็เริ่มเต็มแล้ววะเนี่ย ลงก่อน นี่ได้กำมะถันด้วย ลงมานิดนึงอันนี้ drop อะไรวะเก็บมาก่อน Prospector Hat เราใส่อันไหนอยู่ เราใส่เป็น Beta High ของที่เราใส่มันคือสีเขียวเฮ้ยผมได้ ห่อพิเศษ เป็นของ Ethereal Power ครับไม่มีวันแตกปาได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่มีผลต่อแรงโน้มถ่วง True damage scale กับ melee อีกโอ้โห โหดเกิน เดี๋ยว สุดยอดเลยว่ะ ลองกับใครดีวะเนี่ยลองไอ้ตัวนี้งั้นแสดงว่ากูปาได้ไกลเลยปาแม่งเงี้ย อุ้ยปลาพุ่งไปนู่นโอ้โห โอ้โหอย่างตึงว่ะอุ้ยเจ็บโอ้โหเดี๋ยวนะได้อยู่นั่นน่ะมันจะพุ่งตรงไปเลยครับมันจะไม่มีย้อย อ๋อ แล้วก็ไม่มีวันแตกแจ๋วข้างบนมีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ไงมันจะมีชุดเก่าที่เราเรียกมาจัดศึกนะครับอยู่ชุดหนึ่งซึ่งเลือดก็ตอนนี้ลดมาแล้วครับเนื่องจากเลเวลมันมหาศาลไง เราจะเปิดมิติดูดมันเลยครับเปิดไปครับผมหาย <laughs> ดูดหายหมดครับผม เดี๋ยวต้องลอง เลือด แบบเยอะๆหน่อยอุ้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 ยยิงใส่ยิงใส่เหรอยิงใส่เหรอฮะ นี่แน่เก็บสร้างมา ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวเก็บพวกสไปโนพวกนี้ก่อน เอาให้หมดเกลี้ยงเลยหุยใครปล่อยขึ้นพายุน้ำปล่อยขึ้นพายุน้ำกันทำไมเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนั้นปล่อยไว้อันนั้นหายากอันนั้นตัวแปลก ตัวแปลกต้องเก็บเอาไว้มึงไปไหนมึงจะไปไหนเฮ้ย ตัวนี้จับยังไงก่อน เฮ้ยตัวนี้ก็เป็นมินเนี่ยนเหมือนกันนี่ เทไม่ได้อะเอ้าดูดออกเลยครับผมดูดออกไปให้หมด วันนี้ผมว่าเราไม่ต้องจับตัวอะไรแล้วครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปนะครับเอาละครับแมตช์แรกครับเป็นคาโน่ทั้งหมด100ตัวครับเลเวลอยู่ที่ 1,000 ครับเลเวลไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาคือมันน่าจะตายนะครับทั้งหมดในการโจมตีแค่ครั้งเดียวครับผมตอนนี้เอาละเปิดมิติดูดขึ้นไปครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะมองไม่ทัน ลอยลอยเข้าไปวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลยดูดดูดดูดไปดูดไป <laughs> ทางนี้ทางนี้เร็วเข้ามามิติยังอยู่ มิติยังอยู่ดูดได้อยู่เอาหายไปแล้วครับผมโอ้โห คือถ้าเกิดว่ามันอยู่ในละแวกเนี่ยมันดูดได้หมดนะครับมันไปหมดแน่นอน แหมมันเหลือน้อยแล้วว่ะเอาไปเอาไหม มันมากันแป๊บเดียวเองแป๊บนึงนะผมจะเรียกมาเพิ่มอีกเอาเป็นทีเล็กมาด้วยแล้วกัน ทีเล็กอัลฟาไปเลยครับเลเวลเท่าไหร่ก็ดูดได้ตอนนี้ เหลือเยอะๆเลยเอาจัดไป เป็นร้อยๆตัวครับเดี๋ยวดูดทีเดียว เมื่อกี้คาโน่เรียกมาเป็นร้อยจริงแต่มันไม่อยู่หย่อมเดียวกันเว้ยมันก็เลยดูดไม่สะใจครับตอนนี้ผมก็รัวไปเลย เอาละน่าจะเป็นร้อยแล้วมั้งเริ่มแหลกแล้วเอ้ยดูดไปก่อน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  <laughs> เกือบไม่ไหวตีกูแรงเกินหายหมดเลยครับเมื่อกี้กดมาเป็นร้อยดูดแล้วดูดแล้วเข้ามาเดินเข้ามา เดินมาพี่เดินมา เดินมาเลย เร็วเร็วเร็วทางนี้ โอ้โหบาเลียมิติหายไปก่อน โดนตีไปเมื่อกี้เกือบแตกเหมือนกันว่ะโอ้โห เดี๋ยวน้ำหนักเฮ้ยน้ำหนักก็เหมือนกับว่าเราขี่มันได้เลยไม่มีผลในการอัพน้ำหนักเหมือนกันว่ะ ทุกคนตัวนี้ มันเหมือนกับว่ามันสามารถขี่ได้เลยครับโดยไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะ ผมไม่ทันดูเลยว่าเมื่อกี้ทีเล็กมันโดนดูดไป ยังไงเพราะว่ามันมองไม่ทันจริงพอกดปุ๊บคือมันหายไปเลยเราต้องเอาเลเวลแบบน้อยๆหน่อยเพราะมันตีผมแรงทุกคน ตีกูเกือบแตกเอาเลเวล100เดี๋ยวลองใหม่ เวลามันคาอยู่เราจะได้ลองได้อะ20นะครับ30 40 50 60 70 80 90 100ครับตอนนี้ทีนี้นะครับถึงเวลาลองกันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะออกมาก่อนแล้วก็เราจะเปิดมิตินะครับ ตรงนี้แหละเหมาะโอเคไปใครตามมาโดนดูดโดนดูดไป ดูดไป <laughs> เร็วเข้ามาเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมดมันดูดทีเดียวมันมองไม่เห็น นั่นแหละไปให้หมดไปให้หมด <laughs> เข้าไปถึงเว้ยยังเหลืออีกหลายตัวเอาละตรงนี้มาดูดกลางวงกันหน่อยแล้วกันเปิดไปครับดูดเข้าไปดูดเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> อันนี้ของจริงเยอะจัดเลยเดินเข้ามาเดินเข้ามา ไม่มีใครเข้าถึงครับทุกตัวถูกดูดไปหมดไม่ว่าจะโหดแค่ไหนครับไปได้หมด อยากจะรู้จริงๆว่าระดับไททันมันจะโดนดูดไปได้ปะเนี่ย ไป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 เดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนลองเอานะครับตัวที่เรียกได้ว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น official ก็คือไททานโนซอร์นะครับตอนนี้เดี๋ยวลองดู ดูดิว่ามันจะดูดไปได้ไหมอยากจะรู้จริง จัดไป ออกมาเลยครับมาสัก10ตัวแล้วกันทีนี้มาดูไปพร้อมกันเลยครับว่าจะดูดไปไม่ไปครับ cooldown พร้อมแล้วจัดดูดลูกพี่ ตายเลยครับไม่ถูกดูดลอยขึ้นไปแต่ตายครับทุกคน น่าจะตายด้วยพลังวะอู้ damage ดูดิ damage เป็นแสนๆอะ เห็นป่ะโคตรแรงอยู่เหมือนกันมันดูดไม่ขึ้นครับเพราะมันตัวใหญ่เกินไปแต่ถ้าเป็นพวกทีเล็กอะไรพวกนี้แม่งลอยหมดนะครับผม อยากเข้ามามึงอยากเข้ามามึงอยากเข้ามานี่เขาเรียกอัลฟามาเรื่องนี้ของเต็มแน่นเลยหรือว่ามันไกลเกินไปวะเดี๋ยวเราลองกลางวงเลยปะเฮ้ยตามตื้บกูอยู่ว่ะตามตื้บกูเหรอเอานะเปิดมิติครับโอ้โหหน้าแหกกันไปครับผม กระเด็นกระดอนมีแต่พวกทีเล็กนี่ละมันสุดเวลาเปิดมิติแม่งดูดขึ้นไปเลยครับมาปุ๊บอย่าได้ผ่านนี่เรียบร้อยโอ้โหไททันหนักแน่นมากหนักแน่นสุดๆจะทวนไหมจะทวนไหม ชอบมากเลยเว้ยตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอพลังเท่ๆขนาดนี้ จะว่าไปแล้วพูดถึงเกม Singularity ที่เกี่ยวกับ พลังแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันก็มีเกมหนึ่งที่จะปล่อยพลังอะไรประมาณนี้ได้นะครับ เมื่อก่อนผมชอบมากเล่นแบบจบหลายรอบอะแต่รีวิวในทางเกมบอกว่าเกมห่วยนะแต่กูชอบเล่นสุดๆเลย ยังไงใครมีโอกาสเราไปหาเล่นกันดูนะเกม Singularity ใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับคนที่ชอบแรงโน้มถ่วงแล้วก็พละกำลังวิเศษสามารถอัพอุปกรณ์ได้โอ้ด้านนี้มีอีกเยอะเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้ก็จัดไอ้พวกนี้กันทุกชุดแล้วกันนะครับผมตรงนี้ไปดูดขึ้นไปเลยนั่นเรียบร้อย หายครับหายจ้อยนั่นใครใช้พลังพายุหมุนอะไร ระหว่างพายุหมุนกับพลังเปิดมิติใครจะโหดกว่ากันอันนั้นมันก็ทำให้หมุนติ้วๆเหมือนกันครับวันนี้ก็มาดูดขึ้นไปเลยใครโหดกว่ามึงดูแล้วก่อน <laughs> เข้าไปหมดแล้วตัวเล็กตัวน้อยนะครับเศษกระจุยกระจายนี่มีโซโอเมก้าด้วยโอ้เก็บไม่ได้แล้วทุกคนอะเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บแล้วกันงั้นก็เป็นว่า part นี้นะครับเราก็ไว้เท่านี้ก่อนครับสำหรับใครสนุกชื่นชอบก็กดไลค์กำลังใจครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ